เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาทำส้มตำโจ๊ะ โจ๊ะกันนะครับผมมาเป็นยังไงรสชาติอร่อยหรือเปล่า ถูกใจอนามัยถูกลืมหรือเปล่า ไม่เผ็ดไม่เค็มไม่เปรี้ยวไม่หวานไม่กินดีกว่า หยอกครับผมทุกคนอร่อยอร่อยจริงอร่อยจริงอร่อยอร่อยอยู่กุ้งสดกับกุ้งสุกไป เด้งมาก อันนี้กุ้งสดมาฮะ สุดๆนะครับผมทุกคน มื้อนี้สวัสดีครับผมทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องอุ้มเมอร์วันนี้เนี่ยเราจะมาทำรายการอาหาร EP แรกนะครับแต่ชื่อรายการเนี่ยยังคิดไม่ออกอยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยคิดรายการชื่อรายการไหนที่แบบว่าผมคิดว่าผมน่าสนใจผมก็จะมาตั้งเป็นชื่อรายการครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาทำส้มตำโจ๊ะ โจ๊ะกันนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยดีกว่าครับผมวัตถุดิบแรกนะครับอันนี้ก็เป็นพวกพริกบอกเลยว่าเผ็ดแน่นอนนะครับประมาณ40กว่าเม็ดนะครับในนี้ไปปั่นมาด้วยนะครับผมแล้วก็มีมะเขือเทศมะเขือเขียวมะนาวมะเขือเทศนี่หว่าถูกแล้วนะฮะแล้วก็ผงชูรสแล้วก็น้ำปลาร้านะครับผมแล้วก็ผักกินกับวันนี้ มีแตงกวามะระผักอะไรวะท่านเจ ผักสลัดเนาะโอเคนะครับผักสลัดนะครับผมแต่คล้ายผักกาดมากเลยนะนี่ผมก็สงสัยนะแล้วบอกเลยว่าของที่เราจะตำใส่เนี่ยก็จะลอกเลียนมาจากโจโจเลยนะทุกคนนะไข่เจียวปลาหมึกกุ้งกุ้งสดกุ้งสุกนะฮะแล้วก็หัวกุ้งอันนี้ผมเอามาทอดกินนะฮะแล้วก็จะมีน้ำตาลปี๊บนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มตำกันเลยดีกว่านะครับผมทุกคนมาดูซิว่าเราจะทำได้หรือเปล่าแต่ผมบอกเลยว่าการตำส้มตำผมนี่คือเซียนแน่นอนนะครับทำแป๊บเดียวคือเจ็ดคือเสร็จนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาทำกันเลยดีกว่านะทุกคนอันดับแรกใส่พริกลงไปเลยทุกคนชิวๆชิวๆที่ริมสระเนี่ยเราก็ตำเข้าไปครับผมทุกคน ตำแบบนี้นะคือแบบตำให้มันละเอียดก็ได้นะหลังจากที่ตำละเอียดแล้วก็เอาน้ำตาลปี๊บมาใส่นะครับผมวันนี้เราตำเยอะนะครับผมก็กะไม่ถูกแล้วกันเหมือนกันนะทุกคนนะแต่ก็จะใส่ประมาณ1ช้อนแล้วกันนะ1ช้อนโต๊ะไปเลยนะครับช้อนกินของเรานี่แหละไม่ใช่ช้อนโต๊ะด้วย ตำให้มันหยาบๆด้วยนะทุกคนนะอาจจะแบบไม่ได้ละเอียดมากนะครับ ต่อไปก็ผงชูรสครับผมนี่ใส่ลงไปเลยเพราะว่าวันนี้เราตำเยอะอยู่นะชิวๆครับแล้วก็มะเขือเทศครับผมใส่ลงไปครับมะเขือเทศนี้เนี่ยเราสามารถแบบไม่ต้องผ่ามันก็ได้นะทุกคนเอายัดไปเลยนะครับผมยัดลงโคกไปเลยนะทุกคนแล้วก็ตำปอกๆนะครับเนี่ยตำแบบนี้เลยมันก็จะมีน้ำออกนะทุกคนเวลาเรากินอุ้ยแต่ตำเบาๆนะกระเด็นนะเนี่ยเอาจริง <laughs> โดนท่านเจบอกว่าก็มะเขือเขียวนะครับผมใส่ลงไปอันนี้ก็ถ้าใครชอบก็ชอบนะบางคนถ้าแบบไม่ชอบก็คือไม่ชอบเลยนะครับแต่พวกผมเนี่ยชอบกินนะครับเพราะว่ามันนุ่มดีกินข้าวกับส้มตำนะมีมะเขือเทศนะครับ ผมเอามาลูกเดียวนะแล้วก็มะนาวโอ้ยมีดก็ไม่เข้านะครับเมื่อกี้เกือบเข้ามือแล้วไม่ได้จะเข้ามะนาวนะแต่เข้ามือผมนี่แหละถ้าไม่อยากให้ส้มตำผมก็เอา <laughs> ว่าจะเอาเม็ดมะนาวออกทุกคนมันลงไปโคกแล้วครับไม่เป็นไรช่างมันแล้วกันไปครับตวงทัพพีใส่ไปวันนี้ว่าจะใส่ไปประมาณ4ทัพพีนะครับผมทุกคนไม่รู้ว่าจะเค็มหรือเปล่านะแต่เค็มไม่เป็นไรครับเพราะว่ามันเยอะจริงๆวันนี้เราแบบฝานประมาณ1ลูกเลยทุกคน ต่อไปก็มาทำให้มันเข้าเครื่องกันนะครับผม แบบนี้เนี่ย โอ้โห ยัดไปอีกครับ เรียบร้อยต่อไปก็ให้มันเข้ากัน นี่ก็เป็นเครื่องปลาหมึกนะครับมีกุ้งสดกุ้งสุก ยัดแบบโจโจลงไป เนี่ยบอกเลยว่าวันนี้โคกใหญ่มากโคกดึงเลยทุกคนแบบเต็มคาราเบลเลยนะ เอาละครับผมทุกคนตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยดีกว่ามาเป็นยังไงรสชาติอร่อยหรือเปล่า ถูกใจอนามัยถูกลืมหรือเปล่า ไม่เผ็ดไม่เค็มไม่เปรี้ยวไม่หวานไม่กินดีกว่า หยอกครับผมทุกคนอร่อยอร่อยจริงอร่อยจริงอร่อยอร่อยอยู่เป็นรสแบบมันๆเลยทุกคนดูปลาหมึกนะฮะ รสชาติเนี่ยโอเคแล้ว โอเคเลยเดี๋ยวต่อไปเรามาจัดใส่จานของเราเลยดีกว่าครับผมทุกคนผมว่าแล้วผมลืมอะไรลืมว่าเส้นขนมจีน นี่ครับผมสเต็ปการส้มตำเราต้องตำแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราพลิกคว่ำเลยครับผม ประมาณนี้เลยว้าวว้าวเลยทีเดียวนะฮะคุณผู้ชม คือยายอุ้มเมอร์เนี่ยอยากจะชิมฝีมือด้วยนะครับผมขอตักให้ยายก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง ยายผมอยากจะชิมฝีมือด้วยนะครับ หลังจากตัดให้ยายเสร็จนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาใส่ไข่เจียวลงไปนะเป็นแผ่นมะเอฟเลยนะอันนี้ ไหม้นิดนึงโปะลงไปเลยแบบนี้เลยแล้วก็หัวกุ้งครับผมทอดชุบแป้งอันนี้จะมีรสแบบ นัวๆทุกคน คือมันจะหอมมันครับผมจากมันหัวกุ้งนะ หอมจริงหอมจริงนะประมาณนี้นะฮะ ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็มีขนมจีนนะครับผมหรือข้าวปุ้นเนาะสายอีสานผมเดี๋ยวเราจะใส่ลงไปนะครับโอ้ยเพิ่งลวกมานะครับร้อนๆเลยดูใส่ลงไปในน้ำอันนี้ก็เนื้อแห้งนะครับของยายนะฝากมา เดี๋ยวเรามาลองชิมมันก่อนเลยต้มตำมา อร่อยนะตอนแรกคิดว่าจะเผ็ดนะ40 เมตรเลยนะแต่เบาๆผักสลัดครับผมใส่เข้าไป แล้วก็ไข่เจียวกับส้มตำสูตรโจโจอุ้มเมอร์นี่ครับผมทุกคนดู มะระขม ใส่เข้าไป โอ้โหขมมาก อร่อยมากทุกคนสลัดยัดไปกับส้มตำบวกปลาหมึกไป คำโตไม่ดีเคี้ยวนานนะครับข้าวเหนียวจ้ำลงไปแบบนี้ แล้วก็ใส่ด้วยกุ้ง เนี่ยกุ้งนี้ ลืมกุ้งสดกับกุ้งสุกไป เด้งมาก อันนี้กุ้งสดมาฮะ สุดๆนะครับผมทุกคน มื้อนี้ เดี๋ยวผมจะรีวิวความสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวตากล้องผมหิวตอนนี้ เส้นขนมจีนอันนี้คือต้มเองนะครับผม ไป เฮ้ย เส้นขนมจีนมีกลิ่นนะทุกคนไม่รู้เป็นกลิ่นอะไรนะน่าจะเป็นกลิ่นสีอาหาร มาครับผม ขอโทษพ่อแม่พี่น้องด้วยอาจจะมูมานิดนึงนะคลิปนี้อร่อยจริงอร่อยจริงอ่ะเดี๋ยวผมขออีกคำสุดท้ายมามะเขือเทศนี้นะฮะยัดเข้ามา อร่อยอ่ะ ว้าว แต่ไม่รู้ว่าส้มตำเนี่ยเหมือนโจโจ้หรือเปล่านะแต่ไม่รู้นะฮะแต่บอกเลยว่าเป็นตำสุดผลแน่นอนอร่อยเดี๋ยวมาลองให้เจชิมบ้างชิมดูดิ
ข้าวปุ้น
ขนมจีนไป
แบบนี้ครับ
แซ่บๆเฮาอันนี้ต้มมาประมาณโลหนึ่งนะผมว่า
โลหนึ่งครับ
ยัด
เอา อืม สุดยอดครับ
เป็นไงอ่ะ
อืม
ตามด้วยมะระเฮามะระเนี่ยอร่อยเลยของเด็ด
ครับ ผม นัวๆแซ่บๆครับ
ไงวะ
อืม
เต็ม10ให้เท่าไหร่อะ
ให้11ครับ
เฮ้ยอร่อยเกินนะเนี่ย
อืม
จาก10เป็น11เลย
นั่นครับ
ป๊าด
น้ำหัวกุ้งครับ
เอาหัวกุ้งไปเวลากินไปต้องพูดว่าโจโจด้วยนะ
เฮ้ยโจโจ้ครับพ่อแม่พี่น้อง อืม
อร่อยอร่อยอร่อยจริง
อร่อยครับ
แซ่บเนาะมันนัวๆเนาะใช่ไหม
กุ้งสด อืม หัวปลาหมึก
อร่อยว่ะกินไข่กับเนี้ย
อ่าแล้วครับ
ไป
อืม อืม วุ้นเส้นนำ โอ้วุ้นเส้นคำโตโต อืม โอ้อากาศดี อืม อะไรอันนี้ อืม มันจะให้ผ่าแล้วเนี่ย
เนี่ยทุกคนจี้จะกินผักให้ได้เยอะนะครับจับมันม้วนมาแบบเนี้ยคำแบบโตๆเอฟเลยทุกคนใครไม่กินผักแนะนำให้ม้วนนะครับผม เอามาคำโตๆแบบนี้นะแล้วก็ยัด
ครับ
ใส่ทีเดียวหัวร่วง
ลองทั้งตัวนี่
<laughs>
อุ้ย
ช้อนไม่มี
เอาตะหลิวแทนครับ
ตะหลิวฮะ ใช่ครับผม งัด
งับเข้าไป
โว้
อืม อืม
ขี้แตก อร่อยไหมอร่อยนะ มันน้ำที่ไหนของผมครับมันมีแต่หวาน หวานนะเนี่ย
จริงเหรอครับ เมื่อกี้ผมไม่ไหวครับ
หวานจริงทุกคนเนี่ยดู
หวานมาก อากาศดีนะครับ
โอเคครับผมบ๊ายบายทุกคนฝากการกดไลค์กดแชร์ติดตามให้กับพวกเราด้วยนะครับรายการชื่ออะไรก็คอมเมนต์บอกกันเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาจัดให้ใหม่
กดแชร์
คลิปนี้พวกผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเม้นกันมานะชื่อรายการนะทุกคนนะ
แมนครับ
อยากให้ทำเมนูอะไรก็ลองคอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวผมจัดให้แน่นอนอร่อยมากนะครับตบมือเลยอร่อยเต็ม10ให้เท่าไหร่นะวันนี้
แซ่บไป ให้11ครับ
อร่อยเกินนะครับโอเค
ไงลูกซุปจะอร่อยไหม
เดี๋ยวเมนูหน้า อร่อย นี่ครับปิดท้ายด้วยมะระหวาน